พี่พี่เป้อยู่ไหน ระหว่างพี่พีไม่มากินองุ่นแล้วนะ
ดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
พี่เปเป้พี่เปเป้
สวัสดี พีพีก็คือเปเป้เนี่ยเขาจะคุยกับเปเป้ไม่ใช่คุยกับพีพีนะวันนี้
โอเค
สบายดีป่ะครับพีพี
สบายดีครับ
ทำไมตุ๊กตุนตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเยอะแยะไปหมดเลยหน้าฟัดหน้ากอดมาก
อันนี้โซฟาที่ในห้องครับผมตั้งไว้ให้ตุ๊กตานอน
ห้องไหน
ห้องนอนนะห้องนอนที่บ้านครับ
จริงเหรอนี่คือห้องนอนพี
ใช่อันนี้นี่อยู่บ้านนะฮะนี่อยู่ห้องนอนในบ้านจริงๆอะ
โอ้แม่เจ้า เป็นเกียรติเป็นเป็นเกียรติสูงส่งมากได้เห็นห้องนอนพีพี
ครับผม
พวกเรานอนกับพีพีกันเร็ว <laughs> เวลาเวลาพีพีอยู่บ้านพีพีแบบ ใส่เสื้อผ้าสไตล์ไหนอะอยากรู้
เอาจริงๆเลยเหรอพี่เป้อยู่บ้านเหรอ อยู่บ้านก็เสื้อยืดถ้าอยู่บ้านจริงๆอ่ะก็คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นแค่นั้นเลยแต่อาจจะเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆหน่อย
ฮะ
ครับ
สบายใช่ไหม
สบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าใน เอ็ม วี มันแซ่บเหลือเกินไง ใน เอ็ม วี ใน เอ็ม วี มันเปรี้ยวปริสอะเอ๊ะเวลาอยู่บ้านเขาจะเปรี้ยวปริสอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ขอปริสหน่อยได้ไหมขอปริสอีกรอบหนึงพี่เป้
เปรี้ยวปริส
เออ
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากโอ้ยวันนี้มีแต่คนรอคุยกับพีพีแล้วพีพีก็คุยวันนี้น่าจะคุยกับสื่อเยอะใช่ไหม
<laughs> ก็เยอะอยู่ครับผม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกเนาะเพราะว่าเราก็คิดถึง
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงเหรอ พี่เป้ขอเข้าเรื่องแป๊บหนึ่งนะก่อนที่เราจะไปใดๆนะพี่เป้ได้ข้อมูลอันนี้มาเขาเขียนไว้อย่างนี้พีพีเขาบอกว่า
ได้
เอ็ม วี นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของพีพีถึงช่วงเวลา ที่มีความรักกับคนคนหนึ่ง
อืม
ที่มีเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยแค่ช่วงสั้นๆเปรียบเสมือนเป็นโลกแห่งความฝันโอ้โหไอ้ตรงนั้นไม่ค่อยสนใจสนใจว่ามีความรักกับคนคนหนึ่งใครอะ
คุณพ่อคุณแม่
ไม่ใช่ ไม่เอาดิตอนนั้นน่ะคุณต้องคุยเรื่องราวแล้วมันช่วงวัยไหนช่วงวัยไหนวัยแบบเราอ่อนกว่านี้หรือว่าช่วงเผาๆผ่านมา
ก็ช่วงช่วงเนี่ยแหละครับประมาณ สมปีนี้ยี่สิบสองปีนี้ยี่สิบสามก็ประมาณสามปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะสาม
ปีที่แล้วอ่ะ
แล้ว ครับ
เป็นคนในวงการป่ะ
เป็นพ่อเป็นแม่คุณพ่อคุณแม่
โอเคโอเคพ่อแม่ก็ได้พ่อแม่ก็ได้อ่ะเราคุยเรื่องเพลงนิดนึงเพราะว่าชาว Green Wave เองก็เป็นแฟนคลับของพีพีอยู่แล้วครั้งนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเพลงเนาะเพลงนี้ก็แบบว่ามาเก๋ๆอีกแล้วเห็นบอกว่าไปทำงานกับเอิร์ธภัทรวีเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ ที่จริงอ่ะคือเหมือนโจทย์แรกของทางนาดาวเลยครับคือเขาอยากให้พีทำเพลงที่มันรู้สึกเร็วขึ้นมีจังหวะที่มันมีจังหวะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลย พี่ตัวพี่เองพี่ชอบพี่เอิร์ธอยู่แล้วอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออแต่ถ้ามันจะเร็วขึ้นแต่ว่าพี่ยังแบบอยากได้แบบ mood and tone ที่มันดูมีความน่ารักของพี่เอิร์ธอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยไปชวนพี่เอิร์ธมาทำครับ
อ่าพอได้คุยงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างยังชอบเอิร์ธอยู่ไหม
พี่ที่จริงพี่เขาน่ารักมากเลยนะพี่เขาแบบอองอองนิดนึงแต่ว่าเขาน่ารัก ครับ
เอิร์ธเป็นคนตลก
ตลกตลกมากอ่ะ
ใช่อยู่ด้วยแล้วแบบว่าโลกสดใสมากอ่ะเป็นคนแบบว่า อยู่ไม่นิ่งอะเนาะมีความแบบตลอดเวลา
ใช่
alert อะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะโอเคได้ทำเพลงร่วมกันพอได้เพลงออกมาปุ๊บเป็นไงเราถูกใจเลยไหมหรือว่าต้องมีการปรับแก้ใดๆอีกไหม
ก็ที่จริงปรับปรับแก้กันหลายรอบอยู่ครับส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเนื้อมากกว่าส่วนเรื่องเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยเราแก้จริงๆไม่เกินแบบสองรอบอะไรแค่นี้เองครับเพราะว่าเหมือนแต่งมาก็คือชอบอยู่แล้วอาจจะไปแก้นิดหน่อยตรงแบบบางอันที่เรารู้สึกว่าแบบอันนี้มันจะไม่เข้ากับเราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าเรื่องเนื้อ
อืม แล้ว ร้องยากไหม
ก็ ก็ลองยากนะครับก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ยากเหมือนกัน
อุ้ยโทษ <laughs> พีพีต้องแบบต้องต้องมีใครร้องไกด์ไหมหรือว่าพีพีร้องเองเลย
ก็ที่จริงตอนแต่งเสร็จเลยครับก็อัดไกด์ไปเลยที่เป็นตัวพี่เองรอบหนึ่งแต่ว่าพี่เอิร์ธไกด์มาให้ก่อนแล้วพี่ก็ไปอัด อัดทับไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปอัดจริงครับ
เวลาเข้าห้องอัดของพีพีเนี่ยมีอะไรแบบพิเศษไหมเพราะว่าพี่เป้เคยคุยกับศิลปินบางคนอ่ะเวลาเขาเข้าห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะปิดไฟมืดหมดเลยนะแล้วก็ร้องแล้วก็อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบว่าถอดเสื้อ อะไรอย่างเงี้ย พีพีมีอะไรแบบพิเศษแบบนั้นบ้างไหม
ของพี่ของพี่อาจารย์อาจจะเป็นเรื่องไฟพี่ชอบแบบไฟแบบสลัวสลัวแต่ว่าไม่มืดนะครับอย่ามืด คือต้องแบบสลัวสลัวนิดนึงเพราะว่าแบบ พอไฟมันสว่างมากๆแล้วมัน มันอยู่แล้วมันรู้สึกแบบจ้าไปหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ชอบครับ อืม
ต้องสลัวสลัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบา
เบาๆชอบจังเลย
ๆแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค อะไรนะ
แบบสลัวสลัวนิดนึงแล้วก็แบบที่จริงพี่เป็นคนที่ชอบอัดให้มัน ให้มันเร็วแบบเร็วที่สุดคือเหมือนเราก็ต้องเตรียมตัวมาก่อนอะไรเงี้ยครับเข้าไปอัดก็รู้สึกว่าแบบอยากทำให้มันแบบ คือพอมันเริ่มซ้ำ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 ไปหลายๆรอบอย่างเงี้ยมันมันจะรู้สึกว่าแบบมันจะไม่ได้ feel แล้วเราจะเครียดก็เราจะโฟกัสแล้วว่าแบบอันนี้มันต้องอย่างนี้อันนั้นมันต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยพยายามให้แบบเอาให้ได้ภายในแบบอ่ะไม่เกินห้าหกรอบแรกอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ทำได้อืมเก่งไง
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
เก่งแหละเก่งแหละโอ้โหนะโอเค เรื่องเพลงผมว่าผมไม่ติดใจใดๆเพราะว่าทำเพลงออกมาก็เป็นที่ถูกใจอยู่แล้วแล้วเพลงเนี้ยปล่อยออกมาเนี่ยโอ้ยตกใจมากเพราะว่าพี่เป้ก็เข้าไปดูใน YouTube ใช่ป่ะไปดู เอ็ม วี ก่อนจะคุยกันเนี่ยแล้วก็แบบไปทำการบ้านนิดนึงไปดู เอ็ม วี หน่อยซิเป็นยังไง คุณคุณแม่เจ้าปล่อยมาเมื่อวานยังไม่ถึงวันดีไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของ YouTube อ่ะ เก่งมากล
ขอบคุณครูับ
ก แล้วตอนนี้ยอดทะลุไปแบบทะลุล้านแล้วใช่ไหม
ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างอ่ะรู้สึกไงบ้างอ่ะมันมาดีมากเลยนะกระแสแรงเลยนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปล่อยอะไรเงี้ยที่จริงเรามีการแก้ เอ็ม วี กันแบบ สองสามรอบอะไรเงี้ยที่จริง draft แรกมี draft แรกด้วยนะที่
อุ้ย
ยิ่งกว่านี้เข้าไปอีก
อุ้ย ยิ่งกว่านี้เลยเหรออุ้ย นี่ก็แบบว่าอย่างนี้แล้วนะ
มี draft หนึ่งที่ เยอะกว่านี้เข้าไปอีก
ตายแล้วอยากดูเลยอ่ะ
แต่ว่าเราเราพยายามหาแบบ balance
เออ แก้แก้ไขเพราะอะไรครับพีพีทำไมถึงถึงทำไมถึงแก้ไข
เหมือนเราพยายามหา balance นะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันสมมติ scene หรือว่าอะไรพวกนี้มัน element มันเยอะเกินมันหัวเฉลี่ยกับเนื้อเพลงด้วยกับใดๆด้วยมันมันจะดูไม่ค่อยเข้ากันมันจะอาจจะดูแบบเยอะไปสำหรับเพลงหรืออาจจะแบบดูมากไปสำหรับ scene scene นั้นที่ต้องการจะสื่อจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยก็เลยปรับกันมาให้มัน balance กันพอดีพอดีครับ
อุ้ยอย่างนี้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าทะลุทะลุร้อยล้านวิวปั๊บอ่ะ
โอ้ ร้อยล้านเลย
แล้วก็ปล่อย ครับแรกอย่างนี้ได้ไหม
สิบล้านวิวปล่อยรับและปล่อยดับแรก
ไม่ต้องร้อยล้านเหรอเอาสิบล้านเลยเหรอเอาสิบล้านปล่อยเลยเหรอเฮ้ยพวกเราช่วยกันดูช่วยกันดูอยากเห็นดับแรกโอ้ย
เอาสิบล้านภายใน
คือเอาจริงอันดับแรกเนี่ยบอกว่ามันน่าจะมากกว่านี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวถ้าสิบล้านวิวได้พีพีพูดแล้วนะสิบล้านวิวแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแต่เรามาดูในส่วนนี้ก่อนว่าทำไมต้องเป็นอเล็กซ์อ่ะ
พี่อเล็กใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือดูผลงานพี่อเล็กตั้งแต่เด็กๆแบบเด็กๆเลยครับพี่แล้วก็รู้สึกว่าแบบคือ ถ้าเราอยากเลือกเลือกใครคนหนึ่งมาเล่น เอ็ม วี เราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ คือคิดคนอื่นไม่ออกคิดว่าพี่อเล็กคนเดียวเลย อ่า
ชอบแหละ ชอบแหละชอบอเล็กซ์มาตั้ง
หนูไม่ได้ชอบ
นะ
หนูไม่ได้ชอบหนูรักเขา รายการที่เราก็ตอบอย่างนี้รายการที่ตอบก็ตอบว่าหนูรักเขา
โอเคโอเค เราปลื้มเราชื่นชอบมาตั้งแต่
ปลื้มปลื้มปลื้มครับผมชื่นชอบอยู่แล้วครับ
แล้วเราก็เลยแล้วแล้วแล้วเคยได้เจอกันก่อนไหมก่อนที่จะมาเล่น เอ็ม วี อ่ะ
ไม่เคยเลยครับเคยเคยแค่แบบเหมือนวิดีโอคอลคุยกันนิดนึงตอนประชุมอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอ้ยแล้วก็แล้วก็ไปเล่น เอ็ม วี เลยไม่เขินเหรอ
ก็เลย
เขินไหม เจอคนที่เราชอบแล้วมาทำงานด้วยอย่างเงี้ยมันมีความเขินไหม
เขิน ที่จริงอะคือคือเขินไหมก็เขินนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบพอเขาเป็น professional มากๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราก็ต้องเล่นให้ได้เหมือนกันเราต้องทำให้ดีเท่าที่เขาทำได้เหมือนกัน อย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็แบบพอด้วย location ด้วยด้วย อากาศตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็คือร้อนจนแบบเออเลิกเขินละ
โอเคเข้าใจ
ไม่เขินก็ได้อย่างเงี้ยแบบวันนั้นก็ไม่เขินละอะ เอาเลย
รีบๆทำงานเถอะเนาะร้อนจะตาย โอ้โห มีคนแซวมีคนแซวอืมชอบหนุ่มตีมีรักยิ้มนี่เองไอ้
อ่า
นี่ไงพี่เป้งมีรักยิ้มสองยิ้ม
เดี๋ยวมีหนึ่ง
โอ้ยมีจริงด้วยอ่ะ เออน่ารักอ่ะอืมโอเคแล้วฉาก love scene เรียกว่าเป็น love scene ได้ไหมเพราะว่ามันมีฉากแบบว่าโอ้โหนนเนียนนเนียกับอเล็กซ์เนี่ย
ก็ก็ที่จริงน่าจะเป็นฉากแบบ โรแมนติกมากกว่าเพราะว่าแบบมันมันอาจจะยังไม่ถึงขั้น love scene อะไรเงี้ยครับ เป็นซีนโรแมนติกซีนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็มีการเปลือยร่างนะ
บ้าเห็นแค่หลังเอง
<laughs> คุณคุณเห็นข้างหลังเนี่ยเราก็คิดไปไกลแล้วอะตอนนี้
<laughs>
แต่แต่แต่ท่านี้ก็ดีนะที่ท่าทำอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่ไปยืนอยู่ตรงกลางเออท่านั้นก็เกรดกูดมากอ่ะอันนั้นเป็นไอเดีย
เกรกรูด
ดูเซ็กซี่มากเอาจริง
ขอบคุณครับ
มันเป็น feel สดตรงนั้นหรือว่ามันเป็นแบบว่าภาพที่แบบเราคิดกันมา
หลักๆเป็นสดตรงนั้นหมดเลยครับพี่เป้ก็ที่จริงแบบถ้าสมมติพุ่มกับอย่างพี่บอสอย่างเงี้ยเขามองว่าอะ location ตรงเนี้ยเขาวางกล้องไปแล้วมันสวยมากแบบอยากเดินทำอะไรกันเลยก็ได้แล้วก็เดินแล้วก็แบบ อ่ะเขาอาจจะบีบแค่แบบพี่แบบอยากเดินขอ mood mood แต่ว่าเป็น feel แบบยกแขนแบบกางแขนแบบให้มันรู้สึกว่าแบบมันใหญ่อะไรเงี้ย ก็แล้วเราก็ตามตาม
อ่า
brief เขาไปด้วยแล้วก็แต่ว่าท่าอะไรเงี้ยเราต้องแบบก็คิดเองครับ
inner เนาะ inner เราอะเนาะมันแบบ
inner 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 ต้องใหญ่
มันดูดีมากมันดูดีทุกซีนจริงๆเลยนะฮะแล้ว เอ็ม วี ถ่ายที่ไหนมันสวยมากเลยอะตรงนั้นน่ะสถานที่อะ
ฉะเชิงเทราครับผมมันเป็นบ่อดินมันเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมืองป่ะฮะที่แบบมันเป็นบ่อที่เขาขุดเอาดินไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยทำไมมันสวยๆเนาะ
สวยสวยมากครับ
ของจริงสวยเหมือนในกล้องที่เราเห็นเลยปะ
ของจริงร้อนมาก
เข้าใจเข้าใจ
ของจริงร้อนมาก
ร้อนจริง
อย่างเงี้ย
ๆแล้วแล้วตอนที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้เป็นโปสเขาเรียกอะไรนะโปสเตอร์อะ
บิลบอร์ดบิลบอร์ด
เอาบิลบอร์ดบิลบอร์ดใหญ่ๆอ่ะอันนั้นเรายกไปทำทำบิลบอร์ดใหญ่ๆอย่างนั้นจริงๆเลยเหรอ
ใช่ยกไปสร้างที่นู่นเลยครับ
โอ้โหแบบลงทุนสร้างเลยนะเนี่ยเลิศเลอมากเลยอ่ะ แม่นะฮะอ่ะ เอ็ม วี เราได้เห็นแล้วถึงความแซ่บอีกอันนึงพูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเสื้อผ้าที่อยู่ใน เอ็ม วี เนี่ยคือแบบ ในทุกๆเพลงเนาะเราจะต้องพูดถึงกันเนาะเพลงนี้ก็มาอีกแล้ว พี่เป้จะติดอกติดใจกับอีชุดเสื้อที่มันเป็นแบบตัว X อ่ะ
เชือกอ๋อตัว X
เออตัว X อ่ะ ใช่ไหมเป็นตัว X ใช่ไหมมันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นตัว X ครับเป็นตัว X
มัน มันเป็นยังไงอ่ะ
<laughs>
คือคือพี่แป้ไม่ค่อยได้อยู่ในแฟชั่นแบบนั้นเลยนะมันเป็นแบบผ้ายืดๆเหรอมันเป็นไหมพรมหรือมันเป็นอะไรอ่ะ
เหมือน headband นะครับแต่เอามาติดกันสองอันแล้วมันยาวขึ้น แต่ที่จริงแต่ที่จริงมันเป็นแบรนด์ของของแบรนด์เสื้อผ้าด้วยครับผมมันเป็นดีไซน์ของแบรนด์เขาแต่ว่าคือวัสดุอะไรเงี้ยมันจะมีความ
อ๋อ แบบไหน
headband นิดนึงแต่มันก็จะแบบแน่นๆกว่าอย่างเงี้ยครับ
อ่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างมันวิววิวไหมวิววิวไหม
แต่ละเย็น
แต่มันดูเซ็กซี่มากมันดูดีมากมันดูแบบ
เอาไว้ครับ
โอ้โอ้แม่เจ้าอ่ะเห็นแล้วแบบตกใจเลยนะว่าหุยมาอีกแล้วแฟชั่นแรงๆจากน้องพีพีของเรา พี่เป้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเนี่ยคนต้องใส่มากันเต็มๆเลยมันมีชื่อเรียกไหมไอ้เสื้อเนี้ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยครับพี่เป้แต่ว่าที่จริงอ่ะพี่เป็นคนเลือกตัวนี้เองเพราะว่าพี่เห็นพี่เห็นใน Instagram อะไรเงี้ยพี่เลื่อนผ่านแล้วพี่แบบพี่พี่เจอแบรนด์นี้ปุ๊บพี่กดเข้าไปแล้วพี่ก็แบบ พี่ต้องใส่ตัวนี้เล่น เอ็ม วี
เลือกมาเลย มันดีมาก มันปิ๊งมากมันโดนพี่เป้มากเห็นแล้วแบบตกใจแบบว้าว แล้วยิ่งแบบว่ามีแบบว่าฝนโปรยปลายนะยิ่งแบบว่าโอ้ยเซ็กซี่เข้าไปใหญ่โอ้โหดูดี
เป็นฝนจริงๆครับพี่เป้
ฮะ
อะไรคือฝนจริงเลยในใน
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ยก็คือถ่ายตรงนั้นแล้วฝนตกตรงนั้นเลย
ใช่คือก็ที่จริงถ่ายถ่ายซีนที่เป็นแบบ ที่เป็นไม่เปียกอย่างเงี้ยครับถ่ายประมาณสอง take สาม take เสร็จปุ๊บฝนก็ตกแบบหนักมากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นซีนสุดท้ายแล้วมันก็แบบ เราก็เลยพี่ผู้กำกับก็เลยบอกว่าเอาไหมพี่อะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าอืมได้ได้ได้ไม่ติดอะไรเลยหนูก็ได้เลย
ได้ภาพสวยเลยสวยมากเลยดูเซ็กซี่เพิ่ม
ก็ได้อีก mood ไปเลยครับก็สวยสวยเลย
เออเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปแบบว่ามหาศาลมาก เลิศเลอมาก เอ็ม วี นี้ถ่ายทำยาวนานไหมหรือว่าแป๊บแป๊บ
หนึ่งวันครับ
หนึ่งวันเต็มเต็ม
หนึ่งวันครับ
แล้วอยู่กับพี่อเล็กเนี่ยกี่ชั่วโมง
โหทั้งวันนะครับ
เรา เราเราไม่เคยเจอเขามาก่อนได้ร่วมงานครั้งแรกพอเราไปทำงานร่วมกันเนี่ยโดนเขาแกล้งบ้างไหมหรือว่าเราไปแกล้งเขาบ้างไหม
ก็แกล้งๆกันแหละครับพี่อเล็กเขาก็จะแบบอยู่ดีเหมือนเหมือนเขาก็จะชวนแบบเป็นคุยเรื่องจริงจังสักพักหนึ่งเขาก็จะแบบ เขาก็จะแบบพูดเรื่องตลกขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยงงๆนิดนึง
อ๋อ แล้วแล้วเคย
ก็จะแบบแกล้งกันเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าพี่ก็จะไปเล่นกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วได้คุยกับพี่อเล็กซ์ไหมที่ต้องต้องมาเล่นแบบฉากโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกไงบ้างอ่ะ
ที่จริงเกรงใจเขาเหมือนกันเนอะเพราะว่าแบบเราเราก็แบบรู้สึกว่าแบบเออเขาก็เป็นพี่คนหนึ่งที่เราแบบนับถือเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจเขาครับ แต่ก็ แต่พี่เขาก็ยอมเล่นนะก็เลยอ่ะโอเค
เนี่ยทำให้อยากเห็นแล้วเนี่ยว่าเอเวอร์ชันที่ถูก ตัดทิ้งไปก่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงดับแรกเนี่ยมันแรงขนาดไหนเนาะ สิบล้านพวกเรา สิบล้านวิวเจอแน่ พี่พีบอกแล้ว
ดับแรกเหรอฮะ
เออดับแรกนะนี่มีคุณคุณคุณผู้ชมเขาบอกว่ารอจะรอเนี่ยนะเขาบอกจะรอ ดีเลยนะฮะโอเคครับก็โอ้ได้เจอเจอกันแบบนี้ก็หายคิดถึงหน่อยเนาะเพราะว่า โอ้พอโควิดแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะตามงานอะไรเงี้ยยากมากเลย
เราเจอกันล่าสุดก็เพลงก่อนหน้านี้ใช่ไหมเป้
ใช่ แล้วเนี่ยจากเพลงนั้นเรามาถึงเนี่ยมาเจอถึงเพลงเนี้ยแล้วระหว่างทางไม่ได้เจอกันเลยเนาะคิดถึงมากๆเหมือนกันเพราะว่าก็อยาก อยากเจอเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกแบบนั้นนะครับอยากได้เจอตัวจริงเพราะว่า อยาก อยากเห็นแฟชั่น <laughs> อยาก อยากเห็นทุกอย่างโอเคเมื่อกี้มีคนพูดถึงเรื่องของท่าเต้นด้วยแหละจะลองสอนท่าเต้นอีกสักหน่อยไหมนิดๆหน่อยๆตรงนี้ไหม
ได้ครับ ยังไงดีที่ปึ๊กขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม
พี่เป้จับ
อย่างนี้ได้ป่ะ
อ่าได้อยู่
เดี๋ยวมา ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า แล้วก็ตึงก็ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it ประมาณนี้ครับวันนี้ครึ่งหนึ่ง
<laughs> พวกเราไปฝึกเอาไปฝึกเอาดู เอ็ม วี หลายๆรอบก็เต้นได้เออไปฝึกเอาเนาะเออแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันแล้วก็ได้เต้นท่านี้แล้วฝากลง TikTok ด้วยนะครับพวกเรานะฮะสำหรับท่า
ที่จริงไปดูที่เต้นได้ล่าสุดในนาดาวมิวสิกก็ได้ครับก็จะมีเป็น
เยี่ยมเจอกันตรงนั้นเนาะเมื่อกี้แอบได้ฟังเสียงร้องสดๆแล้วด้วยน่ารักยังไงก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับพี่พี
ขอบคุณครับ
ขอให้คงความน่ารักขอให้ความเก่งนะฮะอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีแต่คนแบบรักไปเรื่อยๆเยอะๆยาวนานนะครับแล้วก็หาอะไรแซ่บๆมาให้เราได้แบบว่าหวือหวาในวงการแบบนี้อีกนะฮะชอบมาก
ได้ครับได้
<laughs> โอเคฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่แบบว่าติดตามอยู่ตลอดเวลา
ครับผมก็ที่จริงอยากฝากไปดู เอ็ม วี แล้วกันนะครับผม I Do It How You Like It นะครับ ที่ YouTube Channel Nadao Music แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงกันที่ Streaming ทุกช่องทางนะครับผม แล้วก็ฟังเพลงพี่ได้ที่ Green Wave ด้วยนะครับ
ใช่ ฟังที่ Green Wave นี่แหละ เดี๋ยวจะเปิดแล้วก็แซวน้องพีพีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปหาเรื่องมาแซวพีพีไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับพีพี
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เป้
ขอบคุณครับเลยหน่อย แต่ก็มีความสุขนะ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
love เนอะมั่วมั่ว
บ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบาย